อือหือ คลัดเลยนะครับ เจ้าหนูนะครับ บอกตัวใหม่นะครับแต่ว่า ถือว่ารับมาประสบการณ์ทีเดียวนะครับ บอกสบายครับ คนดูครับเห็นลายตามไปแล้วก็ต้องออกเองนะครับ อืม อืมได้เช็ดทุกเลยนะครับนี่ไหม อืมเขาลึกนะครับอืมลึก โอ้ยนะไม่ทันนะ ตัวนี้ไม่มีหางนะครับ แต่ว่าดินหน้าทีเดียวนะครับก็ นี่ครับจัดจริงๆนะครับ
จำไว้กี่
ปห้าครับนี่มันจะขึ้นปครับ
จำไว้กี่ที่ผมจีตั้ง
เห็นไหมครับ นะครับโอ้โหวางไปนิ่มเลยนะครับกำลังหน้าทีเดียวนะเพราะว่าสุรินทร์บ้านเรานะฝนตกมาอย่างหนักสองสามวันติดกันนะครับ ตอนนี้ก็เริ่มรถไถก็เริ่มออกหาไถแล้วนะ อืมแป๊บเดียวนะครับนาหนึ่งนี่แป๊บเดียวนะเพราะว่าไถคล่องทีเดียวนะครับ ฟับเลี้ยวงานนะคล่องทีเดียวนะครับ ประสบการณ์ไถสามสี่นะครับ แต่ก็รถเตนเดินนะครับได้กันทนได้ครับออกรถมา ไถนาแล้วครับลูกชายไม่ยอม นี่ อือหือ สอบคุณพ่อ อะไรแล้วครับหกเนาะครับ
ครับก็ยาก มอนปีครับ
มาหนึ่งไถมากี่ปีแล้วครับ
ไปก็สามปีแล้วครับ
โอ้สามปีครับการก็ไม่ธรรมดานะครับ
ปีนี้ครับ ปีปีนี้ปีที่สี่นะครับ
อืม อืมก็ถือว่าเป็นเด็กดูนะครับใช้เวลานะครับช่วงปิดนะครับ
ปิดเทอมครับไม่ได้ไม่
ได้มาเจอนะครับคุณพ่อช่วยกันไถนานะครับก็ครับบังคุณพ่อไปเยอะทีเดียวนะครับก็ แต่ว่าเป็นเด็กกตัญญูนะครับ ช่วงนี้ปิดเทอมนะโรงเรียนนะครับก็เลยมานะพ่อนะครับจ้างฮะขับรถนะครับ ครับนี่นะฮะก็กดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ
อะไรก็ด้วย
จำอ้อร้อยเรื่องนะครับขอบคุณมาก